มาดูแปลงมะเขือเทศนะคะทุกคน มาสำรวจดูว่า มีตัวทากหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อวานนี้เราเห็นน้ำลายของเขานะคะหลักฐานวันนี้เราจะมาดูแต่เช้าเลย เราเจอแล้วนะคะทุกคนเราเจอแล้วนี่นี่นี่ แต่เราจะไม่ทำร้ายเขานะคะทุกคนเราจะเชิญเขาออก ไปไว้ที่อื่น จะเจอแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะเชิญเขาออกมาไว้ไปไว้ที่หนึ่งหญ้าแห้งฟางแห้งนี้ข้อดีของเขาก็คือช่วยพรางแสงแล้วก็ เป็นปุ๋ยหมักให้แปลงผักแปลงพืชของเรานะคะแต่ว่าอุปสรรคก็คือชอบจะมีตัวทากมาอาศัยอยู่ก็จะมาเกาะกินใบยอดของต้นพืชของเรานะคะเห็นไหมคะนี่ถ้าสังเกตดูมีน้ำลายแบบนี้เนาะ เนี่ยเขาทิ้งหลักฐานไว้เนาะ ก็แสดงว่ามีตัวทากอยู่ แล้วก็ต้องมาดูช่วงต้นกล้าเล็กๆอยู่นะคะเราต้องระวังตัวทากมากัดกินถ้าต้นกล้าของเราต้นใหญ่แล้วมียอดทอดยอดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า มันแข็งแรงแล้วเนาะ แต่ว่าตอนเล็กๆเนี่ยอย่าให้เขากินนะคะ พยายามเนี่ยมาตรวจทุกวัน ตอนนี้ต้นต้นมะเขือเทศของเราเขียวแล้วนะคะเขียวแล้ว ดูซิ ให้สังเกตดูดูเนี่ยมีน้ำลายเนี่ยเขาทิ้งหลักฐานไว้แสดงว่าในแปลงนั้นมันจะมีตัวทากไม่ใส่สารเคมีนะคะเพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารเราจะเอาตัวทากไปจัดระเบียบไว้ที่หนึ่งนะคะ ให้เขาอยู่ที่หนึ่งเราจะเอาเขามาปล่อยไว้ตรงเราจะมาปล่อยไว้ตรงนี้นะคะ ตรงกองปุ๋ยหมักของเรานะ ตรงนี้มีแต่หอย หอยก็มีเยอะแยะเลยนะคะหอยก็ มีหอยมีตัวทาก ตัวทากถึงเขาจะกัดกินพืชของเราแต่ว่าเขาก็มีประโยชน์นะคะเขาช่วยย่อยนะคะย่อย ย่อยซากพืชสัตว์ เขามาอยู่ตรงนี้แต่มันก็ไปไต่ไปได้ก็ไม่เป็นไรเผื่อจะไปถึงต้น ต้นกล้าของเราก็โตแล้วเขาก็กินไม่ได้แต่ เราจะไม่ทำร้ายเขา เราอยู่อย่างเป็นมิตรนะคะอยู่อยู่ใครอยู่มันนะคะนี่เห็นไหมหอยก็เยอะเลย